วันนี้พบกับเอนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมนะคะ MG สาขาเพชรเกษมอ้อมน้อยนะคะ
ครับผม สวัสดีครับ ผมโจ้ MG นะครับ ก็อยู่ที่ MG อ้อมน้อยนะครับถนนเพชรเกษมกรุงเทพนะครับ วันนี้เราก็จะมานำเสนอเรื่องของตัวรถกระบะนะครับ รุ่นเริ่มต้นตัวมาตรฐานนะครับ ราคารถ 559,000 ก็เดี๋ยวเริ่มต้นขอเช็คเสียงก่อน เสียงโอเคไหม
โอเคแล้วค่ะ
โอเค เสียงโอเคปุ๊บก็เดี๋ยวจะนำเสนอเลยนะครับ ว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้าง ตัวรถราคาขนาดนี้นะครับ ได้ฟีเจอร์ออปชันอะไรมาบ้าง ความน่าใช้งานของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ มาเริ่มกันเลยที่ด้านหน้า
ค้างไหมคะ ได้อยู่เนาะโอเค
โอเค เช็คเรื่องของกล้องแล้วกล้องโอเคนะครับ ก็เริ่มที่กระจังหน้าก่อนเลยนะครับ ก็จะนี้จะเหมือนตัวแกรนนะครับ ด้านนอกเนี่ยโครเมียมด้านนอกเลยก็เป็นโครเมียมทั้งหมดนะครับ ด้านในจะเป็นสีบรอนซ์นะครับ ก็จะตัดกันนะฮะจุดสังเกตของเขา ส่วนตัวนี้นะครับ ไฟหน้าก็จะเป็น Dual นะครับ LED ให้มา 2 ชั้นนะครับ ตัวเริ่มต้นให้มาเลยสำหรับตัว MG นะฮะ ก็เวลาไฟ daytime นะครับ ก็จะติด 2 ชั้น แต่ว่าเวลาเราเปิดไฟฉุกเฉินหรือไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้จะเป็น LED นะครับทั้งแถบเลยนะครับ เด่นมากสวยงามสะดุดตานะฮะ ส่วนด้านหน้านะครับ ไฟตัวนี้จะเป็น ตัวโปรเจคเตอร์นะครับฮาโลเจนนะฮะไฟสูงไฟต่ำนะครับ อยู่ในโคมเดียวกันนะฮะ ตัวนี้เครื่องยนต์นะฮะก็จะเป็นตัวเหมือนตัวแกรนยกสูงนะครับ161 แรงม้านะครับ เครื่อง 2,000 ซีซีเทอร์โบนะครับดีเซลแปรผันนะครับ จุดเด่นอีกตัวหนึ่งคือตรงนี้ก็คือระบบความระบายความร้อนเนี่ยพัดลมจะควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะครับ แปรผันอัตโนมัติ มาที่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างเลย ตัวนี้นะครับซุ้มล้อก็จะมีเรื่องของการปุ่ง โนนขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็จะดูสวยงามมาด้วยเรื่องของตัวล้อนะฮะตัวล้อนี้ก็เป็นล้อกระทะนะครับ พร้อมฝาครอบมาให้จากโรงงานขนาด 16 นิ้วนะครับ ก็ใส่ให้กับลูกค้ามาให้เลย ไม่ต้องไปซื้อตัวฝาครอบมาใส่เองนะครับ ก็ ถือว่าเป็นจุดดีจุดหนึ่งนะครับ กับตัวรถราคา 559,000 นะฮะรุ่นมาตรฐาน ต่อมาด้านข้างนะครับ ตัวนี้กระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำนะครับ ตัดกับสีรถ ตัวนี้ ให้ไฟเลี้ยว LED มาให้ด้วยนะครับสำหรับตัวเริ่มต้นนะครับ ความสวยงามนะครับ MG ก็ยังมีให้อยู่นะครับ ด้านข้างมือเปิดประตูก็เป็นสีดำนะครับตัดกับตัวรถ กุญแจตัวนี้ก็ให้กุญแจรีโมทมา 1 ตัว กุญแจธรรมดาแบบ 1 ตัวนะครับ ให้กับลูกค้ามาเลย ตัวเริ่มต้นราคา 559,000 นะฮะตัวแคปตัวนี้ช่องกระจกก็สามารถเปิดออกมาได้นะครับ เราช่วยระบายความร้อนเวลารถจอดตากแดดนานๆช่วงนี้ช่วงเดือนเมษายนนะฮะก็ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องของระบายความร้อนออกมาได้นะครับ มาดูที่ด้านหลังก่อนนะครับ ตัวนี้ จุดเด่นของเขาเลย ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า แป๊บนึงนะอ๋อโอเคไม่เห็นไม่เป็นไรฮะเพราะว่าตัวนี้เป็นกระทะล้อนะครับ จุดเด่นของเขานะครับ คือตัวกระบะนะครับ ความกว้างนะครับ กว้างที่สุดของตลาดรถกระบะเลยนะฮะเดี๋ยวกล้องยกสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ ให้เห็นตัวขอบกระบะ หรือถ้าไม่เห็นก็มาดูด้านท้ายก็ได้ กระบะนะครับจุดเด่นของเขาคือกว้าง
ตัวนี้กว้างมากๆเลยนะคะ
1,900 มิลลิเมตรพูดง่ายๆคือเมตร90เกือบ2 เมตรเลยนะครับแน่นอนนะฮะตัวนี้ก็ บรรทุกของได้เยอะนะครับจุดเด่นของเขาเลยนะครับบรรทุกของได้เยอะนะครับก็ ตัวกระบะเขากว้างตั้ง 1,900 มิลลิเมตรนะฮะจุดเด่นของตัวอีกตัวหนึ่งก็คือ ตัวนี้นะครับฝาครอบฝาท้ายมีมาให้ทุกรุ่นนะครับตัวนี้ตัวเริ่มต้นก็ติดตั้งมาให้นะครับจากโรงงาน ไฟท้ายด้านนี้นะครับก็จะเป็น LED ให้เหมือนกันนะครับติดตั้งมาให้เลยนะครับสำหรับตัวเริ่มต้นนะครับมีมาให้กับลูกค้านะฮะเป็นตัว C นะครับตัวนี้นะฮะเป็น LED ติดตั้งมาให้เลยจากโรงงานนะครับสำหรับตัวเริ่มต้นนะฮะลูกค้าก็จะได้ความสวยงามนะครับไปด้วยโอเคทีนี้เราก็จะมาดูเรื่องของตำแหน่งของคนขับ มาทางนี้เลยครับสำหรับตัวรถ 559,000 ตัวเริ่มต้นนะครับ เปิดประตูออกมา
อันนี้ก็เป็นแคปเปิดได้ด้วยนะคะ
เปิดแคปได้ นะครับ ตัวเบาะนะฮะก็ปรับตำแหน่งนะครับได้ทั้งหมดก็อยู่ที่มาดูกันเลย
อันนี้เป็นเบาะผ้านะคะ
4 ตำแหน่งนะครับเป็นเบาะผ้านะครับโทนสีดำนะครับ ถุงลมนิรภัยคู่หน้าติดตั้งมาให้ด้วยตัวนี้นะครับสัญลักษณ์ตรงนี้ก็สามารถปรับไฟสูง
ไฟหน้าก็สามารถปรับระดับความสูงต่ำได้อีกนะคะ
นะครับ 3 ระดับนะครับ เวลาบรรทุกหนักปุ๊บเนี่ยน่าจะช่วยขึ้นเราสามารถปรับไฟหน้าได้นะครับโอเคเดี๋ยวให้น้องตากล้องเข้าไปดูเรื่องของภายในตัวรถก่อนนะครับ เจ๋งไปเลยตัวนี้ระบบเกียร์6เกียร์นะครับพวงมาลัยนะครับปรับสูงต่ำได้หน้าจอก็เป็นดิจิตอลนะครับบอกข้อมูลรายละเอียดทั้งหมดนะฮะน้ำมันในถังวิ่งได้อีกเท่าไหร่นะครับแจ้งเตือนการ maintenance นะครับ วิทยุนะครับก็ FM MP3 นะครับ
USB
มี USB ให้ด้วย ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ เบาะนั่งก็ขนาดใหญ่นั่งนุ่มสบาย เอาล่ะ นี่คือจุดเด่นของเขาเลยนะครับความน่าใช้
ก็ประมาณนี้เนาะด้วยราคาเพียง
ราคาเท่าไหร่น้องเอ
559,000 บาท
9,000 บาทนะทีนี้ก็บอกโปรโมชั่นนะครับ
เท่านั้นนะคะ โปรโมชั่นของเรานะคะมาด้วยกันก็โปรโมชั่นของเรานะคะตัวเริ่มต้นเลยเนี่ย
หน่อยเป็นไงบ้าง
ก็มีจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะก็คือเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้า ที่มีประวัติผ่อนนะคะแจ้งตรงนี้เลยแล้วกันเนาะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติผ่อนนะคะก็สามารถที่จะเริ่มต้นฟรีดาวน์ได้เลยไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อได้นะคะเรามีบริการทำสัญญาไฟแนนซ์ให้ค่ะทุกที่นะคะทั่วประเทศแล้วก็มีบริการส่งรถให้ด้วยนะคะตรงนี้ฟรีดาวน์นะคะฟรีดาวน์ไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็ยังผ่อนสบายด้วยนะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ
ก็ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจเรื่องของตัวกระบะรุ่นมาตรฐานหรือว่าจะเป็นรุ่นแกรนรุ่นยกสูงนะครับก็ติดต่อมาได้ทางช่องทางเพจนะฮะชื่อเพจของน้องเอชื่ออะไรเอ่ย
โอเค เพจนี้เลยค่ะเพจ MG Hello MG นะคะก็ติดต่อเอได้เลยนะคะที่เบอร์094ทิ้งเบอร์ไว้ให้แล้วนะคะเดี๋ยวย้ำตรงนี้ทีนึง094ค่ะ 092-2426163 นะคะ สามารถเมมเบอร์แล้วก็ทักไลน์ได้เลย หรือว่าทักข้อความเพจได้เลยนะคะ
ครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะฮะหรือต้องการข้อมูลเทคนิคของตัวรถนะครับ
เบอร์พี่โจ
ก็ติดต่อมาได้นะครับโจ้ MG 092-613-9469 นะครับสอบถามมาได้ตลอดเวลานะครับ ก็ยินดีให้บริการนะครับลูกค้ากรุงเทพปริมณฑลหรือต่างจังหวัดนะครับ บริการถึงที่นะฮะมีบริการเรื่องของไฟแนนซ์ให้คำปรึกษานะครับถึงที่ฟรีนะฮะโอเค ก็เดี๋ยวมีรุ่นไหนต่อไปเราจะมาไลฟ์สดให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบไลฟ์ของตัวรุ่นมาตรฐานไว้เพียงเท่านี้นะครับของโจ้ MG ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ